สวัสดีครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็พ้อกับไก่น้อยลอยลม Channel คือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง เอา ข้าวเช้าข้าวงาย เช้านี้ก็มีลาบปลา ลาบปลาตะเพียน ลาบสุก อันนี้ก้อย <laughs> มีลาบมีก้อยสองอย่าง อันนี้ต้ม นี่ต้มหัวมัน ต้มหัวต้มไส้มัน ผักกับกันหลายอย่าง มา ผักกับหลายอันหลายอย่าง มาพี่น้อง มา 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 มาแซ่บๆ นำกัน เช้านี่ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ เลย มาพี่น้อง มา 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 นี่ก้อย ก้อยใส่มดแดง ผงโพยวยอยู่พี่น้อง ซี่หอม ก้อยใส่มดแดง ผงผู้ใหญ่พี่น้อง น้ำต้มสุดยอดเลย
ชัดเจน มากได้ ได้ ว่า เออ โอเค
ตัวนี้มันลาบสุก รวน รวนใส่กระเทียม ใส่กระเทียม ใส่พริกไทย รวน รวน เฮ็ดสุก ตัวนี้เฮ็ดสุก แต่ว่าจานเนี่ยเฮ็ดดิบ ก้อย คั้นใส่มดแดง ปั้นน้ำปั้นหยังออก ดิบ ก้อย ก้อยใส่มดแดง สู้ก้อยบ่ได้ <laughs> สู้ก้อยบ่ได้ อันนี้ลาบสุก
กล้องตัวน้อย มีตัวนั้นตัวน้อย มีได้แล้ว มีตัวน้อยก็กิน เลี้ยว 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 เลี้ยว
<laughs> ไส้มันอย่าออกเด้อ ไส้มันกับบีมันน่ะ ปลาตะเพียนน่ะ ต้มให้มันมีรสขมรสส้มจักหน่อยเนี่ย สุดยอดพี่น้อง ผมดูนี่ อันนี้ลาบสุก <laughs> ลาบสุก ลาบสุกมันก็บ่ใครมักดอก คนบ่ใครมักของสุก แต่ดิบๆ จังซี่นี่ โอ้ย สุดยอด
นี่ยังเอาขวดหนึ่ง ขวดใหญ่ ขวดหนึ่ง ละเอียด
อันนี้ดิบ โอ้ อันนี้สุก สุก แล้วก็บ่ คนเฮานี่บ่นิยม นิยมตอนที่ว่านี่ ดิบๆ นี่ ก้อย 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 ก้อยดิบๆ สุกๆ ต้มสุดยอดเลย แซ่บ ต้มมา ใส่บีจักหน่อย นี่ล่ะก็ว่าลาบขมต้มแซ่บ ใส่บีจักหน่อย ใส่อันนั้นจักหน่อยหนึ่ง สุดยอดเลย เฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องเอาขี้มันดอก ล้างสะอาดๆ แล้วก็ต้มใส่นำกันเลย มันสิขมมาลำพอดี กับลาบสุก ก้อยดิบ พุ้นละ เล็งแต่ทางดิบพุ้นเด้ เล็งแต่ทางดิบ <laughs> อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ฝากพี่ฝากน้อง มักกะไลค์ ถูกใจกะแชร์ให้ไก่น้อยแหน่เด้อ ขอ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ